อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ต้องยกให้ความน่ารักของเขาสิบเต็มสิบสวัสดีค่ะทุกคน pipo เองนะคะใน channel Pipo DIY นะคะวันนี้ pipo จะมารีวิวนี่เลยหมวกป้องกันเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อ covid-19 นั่นเองนะคะทุกคนก็นี่ pipo มีหลายใบมากก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าใบไหนดีไม่ดียังไงใบไหนใส่แล้วปวดตาใบไหนใส่แล้ว work ไม่ work ยังไงเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อของเพื่อนๆเนาะโอเคก็มาเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยนะคะก็คือหมวกใบที่ pipo ใส่นั่นเองนี่หมวกใบนี้อ่ะเดี๋ยวถอดมาให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ใบนี้ที่ pipo ใส่เมื่อกี้นี้นะคะอันนี้ต้องยกให้ความน่ารักของเขาสีน่ารักมากแล้วก็หมวกใบนี้นะคะไม่สามารถถอดพลาสติกออกจากหมวกได้ก็คือเขาติดติดยึดไว้เลยนะคะแต่เขาออกแบบมาได้น่ารักมากทุกคนแล้วก็เป็นพลาสติกพลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกแบบแข็งเป็นพลาสติกที่ไม่ยับแล้วก็เป็นพลาสติกที่ไม่ยวบนะคะเป็นพลาสติกแบบเนี้ยก็คือมองได้ปกติไม่ปวดตาเดี๋ยวให้ทุกคนดูอ่ะให้ทุกคนใส่แล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนี่เห็นไหมพอใส่แล้วก็คือก็เหมือนมองผ่านพลาสติกธรรมดาไม่ปวดตาใดๆก็คือใสๆอ่าเดี๋ยวให้ดูว่าใส่แล้วเป็นยังไง นี่ ใส่แล้วเป็นแบบนี้และตรงนี้เขาก็มีสายรัดให้นะคะเพื่อความสะดวกสบายในการใส่และที่สำคัญอ่ะให้ดูด้านข้างนี่องศาของเขาก็คือออกแบบมาได้ดีมากทุกคนก็คือสามารถหายใจได้สะดวกสบายมากๆมันโฟลว์มากๆแล้วก็เป็นองศาเฉียงแบบนี้ทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะทุกคนอากาศถ่ายเทสะดวกและถ้าเกิดช่วงไหนเราเดินไปแล้วก็อ่ะไม่เจอผู้คนแล้วเราก็สามารถเลิกหมวก <laughs> ใช้คำว่าเลิกเราสามารถแบบถอดหมวกเขาออกแบบนี้ได้แล้วก็สายก็ยังคล้องคออยู่แบบนี้มีความน่ารักมากแล้วช่วงไหนเจอคนเราก็แค่เอามาใส่แบบนี้อันนี้คือน่ารักต้องปรบมือให้เลยเลิศเอออันนี้เลิศมาต่อที่ใบที่สองนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นหมวกแก๊ปแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นพลาสติกกันด้านหน้าแบบนี้นะคะพลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกแบบเดียวกับกับรุ่นแรกนะเป็นพลาสติกแบบแข็งไม่ยับแล้วก็ไม่ยวบนะคะพลาสติกแบบนี้ใส่แล้วคือสบายตาอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าใส่แล้วเป็นยังไง อ่านี่ว้าย เห็นไหมใส่แล้วก็คือสบายตาไม่ได้ปวดตาอะไรนะคะก็คือง่ายๆเลยใสๆสบายๆอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู อันนี้คือน่ารักมากอันนี้คือออกแบบมาได้แบบเก๋มากต้องแบบ ต้องให้เขาเลยสำหรับคนที่ออกแบบนะคะนี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ ลักษณะของเขาก็คืออากาศถ่ายเทสะดวกหายใจได้สะดวกสบายแล้วก็สามารถเปิดออกแบบนี้ได้นี่เปิดอย่างนี้ได้แล้วก็ปิดแบบนี้ได้เก๋มากนี่ ปิดแบบนี้ไม่เจอคนแล้วก็เปิดแบบนี้โล่งๆง่ายๆสบายๆปึ๊บแล้วก็ช่วงที่แบบหมดช่วงแบบโควิดหมดโคโรนาแล้วเราก็สามารถ ทาดา แกะน้องเขาออกได้แล้วก็เป็นหมวกแฟชั่นเก๋ๆแบบนี้ได้ใช้ต่อได้อันนี้คือน่ารักมาก อันนี้ให้ค่ะสิบเต็มสิบมาต่อที่หมวกใบต่อไปนะคะนั่นก็คือใบนี้เลยนะคะอันนี้จะเห็นบ่อยในช่วงแรกๆนะก็จะเป็นหมวกที่เป็นพลาสติกแบบนิ่มๆแบบนี้นะทุกคนเป็นพลาสติกที่แบบยวบยาบนิดนึงพลาสติกแบบนี้เนี่ยมันจะให้การมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะเดี๋ยวให้ทุกคนดู พรึบ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะให้ ให้ความมองเห็นแบบไม่ชัดเหมือนเหมือนอันสองเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยแบบนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยว pipo ใส่ให้ดู ทาดาใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะทุกคนความรู้สึกก็คือมีความพร่ามัวเล็กๆในการมองนะคะไม่ได้ชัดเหมือนอันนี้นะอันนี้จะชัดกว่านะอันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็เออองศาของเขาอ่ะมันให้ความแบบไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ทุกคนมันจะมีความแบบคับแคบเล็กๆเพราะว่าอันเนี้ยมันมันมันใกล้จมูกเกินไปอ่ะแต่อันเนี้ย มันดีกว่าแล้วก็ขอบที่เขาทำอ่ะมันไม่ยาวอันนี้มันยาวนิดนึงแต่อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่า เขาสามารถ นี่แกะออกได้แบบนี้ทุกคนก็คือติดได้แกะได้อันนี้ก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้ได้ยาวๆนะคะอ่ะมาต่อที่ใบต่อไปดีกว่าใบสุดท้ายก็คือใบนี้นั่นเองทุกคนใบนี้ก็คือลักษณะเหมือนใบเมื่อกี้นี้เลยแต่อันนี้ไม่สามารถแกะออกได้นะก็คือเขาจะเย็บติดไปเลยนะคะไม่สามารถแกะออกได้พลาสติกเป็นแบบยวบยาบอีกแล้วเป็นพลาสติกที่แบบยัดได้เพราะฉะนั้นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูให้ทุกคนใส่ อ่าใส่แล้วก็ประกอบการตัดสินใจเป็นไง <laughs> มันก็จะมีความแบบเออทีดีผ้ามัวเบาๆนะทุกคนอันนี้ใส่แล้วปวดตาแน่นอน ทุกคนดูเอาเอง <laughs> ใส่แล้วปวดตาไหมอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู อ่ะอันนี้ยอมรับว่าใส่แล้วปวดตาแล้วหายใจไม่ค่อยสะดวกทุกคนเพราะว่ามันเหมือนโดนครอบไว้แบบเนี้ยมันรู้สึกแบบว่าอันนี้ไม่ได้เลย อันนี้รู้สึกแบบว่า pipo เป็นคนกลัวที่แคบอยู่แล้วด้วยพอใส่อันนี้รู้สึกอึดอัดนะทุกคนแต่ก็มีความแบบน่ารักอยู่นะก็ลองดูละกันเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อนะทุกคนเพราะว่าหมวกใบหนึ่งก็ไม่ได้ราคาถูกๆเนาะจะได้ซื้อแล้วก็แบบคุ้มค่าในการจ่ายเงินลงทุนไปนะคะก็คลิปก็ประมาณนี้นะคะวันนี้มาทำคลิปรีวิวหมวกป้องกันเชื้อไวรัสหรือเชื้อ covid-19 แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ย จะสุขภาพดีแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆเนาะแล้วก็ป้องกันตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ มีอะไรที่แบบสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้ก็ควรทำนะจ๊ะก็หวังว่าทุกคนจะสุขภาพดีไปด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะสู้ค่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย